หัวฟูมากไหน
หัวเหกระจุย
เหมือนแจ๊สชวนชื่นเลย
นี่มันเท่จริง พี่ธีใส่แว่นแล้วเหมือนโดเรมอน
น้องพี่
อะไรหรอ
นี่นี่นี่ไอ้หนุ่มแว่น
หัวฟูมาก
ไม่เป็นไรมานี่มามีใส่ให้มาลูก
อ่ะ
มามีใส่ให้แล้วพี่ธีไปขับรถบึ้นๆมานะ
โอ้แก้มก็ยังเขียวอุ้ยไหนไหนไหนขอดูหน่อย
หล่อจังเลย โอ้โห มาให้ดูหรอก
ขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยหันมาดูหน่อย
โอ้โห
นี่
จกกระเป๋าแล้วจกกระเป๋า
ไหนใส่ท่าหล่อท่าหล่อทำไง
จกกระเป๋าอยู่ตรงไหนนะกระเป๋าอ่ะ
โอ้โหแล้วแต่งตัวเข้ามากเลยนะ ไอ้
บอกว่าบอก
อ้าวแบบว่า
ไว้
หล่อไหมลูกไหนทำท่าหล่อทำไง
บอกไว้ บอกไว้ปี
นี่รู้จักโอ้ย
โอ้ อุ๊ย
ว่าย เดี๋ยววันนี้ไปเดินเล่นนะใส่แว่นด้วยโอเคไหม โอเค วิธีใส่แว่นแล้ว
ใส่แว่นหน่อยหล่อๆเดินเล่น
เย่
พี่ธีใส่แว่นหล่อๆหน่อยที ไหนทำท่าหล่อทำไงอ่ะน้องพี
น้องพี่
น้องพีทำท่าหล่อเป็นไหม
น้องพี่อย่างนี้
เอาไป
บ๊ายบาย
ไปไหนอะลูกเดี๋ยวก่อนถึงยัง ถึงยัง
ไม่ฉี
ถึงแล้วต้องจุ๊บไงลืมไปแล้วเหรอ
พี่ธีใส่แว่นแล้ว
พี่ธีใส่แว่นหน่อยอ่ะ
โอ้ย
หนูใส่ให้หนูอย่าถอดสิครับ
ไหนขอดูชัดๆหน่อยสิพี่ธีพี่ธีลูก
ไปดูไว้
เราไม่เห็นจะไปชนกันไหมเนี่ย
ไปดูไว้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมามีปิดให้ลูก นี
โอ่้
หลองจริง
ว้า
นี
นี่
ว
มาแล้ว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 
่
มา
นี
มาก
่ นี่ เอาอย่าเพิ่งไปสิ
หยุดก่อน ทำท่าหล่อทำไงทำท่าหล่อหน่อยนะ
โหมีถ่ายไม่ได้สักรูปเลยลูก
นี่ขอ
ได้รูปเดียวรูปเดียวรูปเดียวตลก
ไหน
หัว
เหมือนแจ๊สชวนชื่นเลย
กระจุย เท่ มีมานะ
เอาปิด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 ยังไม่ได้ปิด
ไปด้วย
เอ้ยไม่เอาโนโนข้างในมันอีอีลูก
เปิดไปแล้วเจอรูปนี้ก็โคตรฮา
อ้าวทำไมอะโลกหนีทำไม
พอพี่แล้วแล้ว ใส่แว่นใส่แว่นไหม รู้นะว่าใส่แล้วหล่อ
โอ้โห
ใส่แล้วหล่อไหมนะ
แต่ดูหัวดิ
หัวกระเซิงมาก
เฟี้ยวฟ้าวมาก
เขียวขวาว ไอ้ท่านี้โคตรกลมเลย
ดูสิ ใส่แว่นอีกทีได้ไหมอะลูกพ่อชอบมากเลยอ่ะพ่อชอบให้หนูใส่แว่นนะได้ไหม
ย่า
น่านะใส่แว่นหน่อยน่า
พี่ดีดี
ใส่แว่นเท่ๆหน่อย ไหนดูใส่เองใส่เอง ใส่กลับด้านหรือเปล่าลูก
ไม่ได้
ขามันก็ ไหนใส่สิน้องพีเขาใส่เองได้แล้วนะ
ว้าวไหน
ไหนลองใส่สิ ใส่เองอะเท่ๆลูก
ไม่ใช่
นี่ถูกด้านแล้ว
พี่ โอ้โห
อ่ะต้องเอาขาไว้บนหูสิลูกขาไว้บนหู ขาไว้บนหูไม่ใช่บนหูลูกให้พ่อใส่ให้ไหม นี่หล่อจังเลยแต่มันกลับด้านอยู่นะลูก ใครเขาสอนให้ใส่แว่นอย่างนี้กัน โอ้ลูก นี่มันเทรนด์แฟชั่นใหม่เลยเนี่ยฮะหนูนำเทรนด์เหรอลูก ไหนใส่แว่นหน่อยวิธีใส่แว่นหน่อย
ไม่ภาษาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อ
นี่ใส่แว่นหน่อยนะ
แฟนคลับลูก นางมาสั่งเสื้อแล้วนางบอกว่านางจะขอส่งลูกโป่งมา
ไม่เก็บเหรอ
ใส่อันนี้
ก็
แกะอันนี้ไม่ใส่
ใส่หน่อยใส่หน่อย
ได้ลูกโป่ง ก็เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ตรงมุม เขาอุ้มหมอนไป ใครทำใครทำใครเป็นคงทำ
เอาหมอนไปรองขาเหรอ
ทำเองด้วยนะ
เป๊ะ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  เป๊ะเป๊ะ
แย่แล้ว
เดี๋ยวมีเก้าอี้ใช่
แกะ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  แกะปะที
ป้องกันการแย่งกันว่าใครจะเอาสีอะไรก็เอาไปคนละสี
โอ๊ย
ไปไหนไปไหน ไปไม่ได้ลูก
เดินเล่น
ใส่รองเท้าแล้วจะออกไปข้างนอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาลูก
เรายังไม่นอนกันเลย
ไปใส่แว่นก่อนใส่แว่นด้วย
ก่อน
ต้องใส่แว่นด้วยครบครบ
โอ้แว่นอยู่ไหน
มาใส่แว่นด้วย
ใส่แว่นด้วยครบครบ
ไหนอ่ะ
อ่ะแว่นพับพี่อยู่นี่แล้วแว่นพี่ตีอยู่ไหนคะ
พี่เทียวแว่น นู่นนู่นนู่นของใคร
อ่ะแว่นพับพี่อยู่นี่เลย
ข้างล่างของใครครับ
เอาแว่นพี่ที
นี่ครบเซตเลยเดี๋ยววันนี้ใส่อย่างนี้ไปเดินเล่นเลยนะลูก
ไปเยอะๆ
เดี๋ยวสิ
เอาไปให้พ่อดูเลย
นี่แหมมันเข้ากับรองเท้าจริง
บนเพราะว่าจิตใจเท้า
ครับ ให้พ่อใส่รองเท้าเหรอ แล้วจะออกไปไหนกันนะเราอะ
ออกไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนอะไหนบอกที่ไป
ไปเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล เที่ยวทะเลอ่ะลูก แล้วไปเดินห้างได้ไหมไปเดินห้างได้ไหม
ไปเดินไหม
ไปได้ไหม
ไปเดินเที่ยวไหมไปเดินเที่ยวกับหมามีไหมช้อปปิ้งไหม
ทูปี้
ไปไหมครับ
ไป
โอ้นี่รองเท้าข้างละสี
เอาใช่ไงอะไรของพ่อพ่อ
เจ้านาย
ไทยไง
นี่มันเท่จริง
ไอ้
พี่ทีใส่แว่นแล้วเหมือนโดเรมอน
น้องพีน้องพี น้องพีครับน้องพีครับ
ไหนมายืนด้วยกันหน่อยได้ไหมลูกยืนข้างๆกันจับมือกันได้ไหม
อันไหนยืนจับมือกันซิเร็ว
ยืนจับมือกันหน่อยนะ
ใจจะท้ายอยู่
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้า
ๆใส่รองเท้าก็ยืน
จับ
อยู่
ข้างๆกันสิ
มือด้วยจับมือกันด้วยดิ
ไปเที่ยวด้วย
มาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวสิลูก จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยได้ไหมจับมือกัน เดินไปเที่ยวเดินไปเที่ยว
ยืนจับมือกัน ดูเขากอดอกเขากอดอกคุมเชิงกัน
กอดอก
โอ้โห เท่จังเลยอ่ะมันเข้ากับเสื้อจริงรองเท้าเนี่ยฮะ
แหมติดที่บิ๊บเท่านั้นเองเนาะ
ทำไมอ่ะอ๋อบิ๊มมันดูแบบไม่เท่ใช่ไหม
บิ๊บมันดูเด็กๆเนาะ มันไม่โตเลย
ไม่เป็นไรเราน้ำยังน้ำลายไหลอยู่
พ่อพี
ดูฮะ
นี่มันหล่อจริ่
นี
งหล่อจริง่
นี
นี
นี่
เอาให้ดีแล้วนะ
เอ้ยรองเท้าสกปรกเปล่าเนี่ย
โทรรับโทรศัพท์ ใครโทรมาครับไหนฮัลโหลสิครับ
ใส่แว่นแล้วฮัลโหลดีกว่าเท่
อยากไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยว
ไม่เอา
ไปเที่ยว
อ่ะแว่นร่วงแล้วเก็บแว่นก่อนเร็ว
ไม่หนี ไม่หนี
คาดผมไม่คาดผม มันวัยรุ่นจริงๆถือโทรศัพท์กระดูกหมา เนี่ยแล้วเขารู้วิธีปีนแล้วเนี่ยเอาหมอนมาวางแล้วก็ปีนเนี่ย อีกหน่อยก็จะแบบหนังสือเต็มบ้านนะ แล้วเราไม่ต้องเก็บ หมอนพวกนั้นละ สนุกสนาน